ทั้งคู่เนี่ยแอบมีอะไรกันแบบนี้อยู่ตลอด นัดกันไปเข้าโรงแรมม่านรูดทุกครั้งที่มีเวลาว่าง ทั้งคู่เนี่ยมักจะมีอะไรกันแบบข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม diamond phachara ในลึกลับจับมาเล่า อี พี ที่ หกสิบเจ็ด ใช่ หกสิบเจ็ดป่ะเนี่ย อี พี ที่ หกสิบแปด นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามกันใหม่ และเพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่ในทุกๆ อี พี ด้วยนะครับ ในช่วงเวลาตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าผมเนี่ยลงช่วงลึกลับบ่อยมากขึ้นนะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยในช่วงนี้ก็จะมีหลายๆคนเลยที่ต้องถูก work from home จากสถานการณ์โควิดใช่ไหม ผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาแบบนี้ให้กับเพื่อนๆเนี่ยจะได้ดูคลายเครียดกันนะ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยต้องเครียดกันเรื่องงานมามากพอแล้ว โดยทั้งผมเองเนี่ยก็เครียดเรื่องงานมามากพอเหมือนกัน ก็เลยถือโอกาสนี้เนี่ยมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูบ่อยๆแล้วกัน แล้วเพื่อนๆที่คอยติดตามกันอยู่เนี่ยก็จะได้ดูกันอยู่อย่างสนุกสนานบ่อยๆ แก้เครียดไปด้วยเลย แล้วเรื่องราวในวันนี้นะครับที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ยเป็นเรื่องราวของคดีที่สุดแสนจะประหลาดเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวคดีของที่ประเทศญี่ปุ่นนะอ่ะพอขึ้นพูดมาประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนจะต้องรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นเรื่องราวที่ไม่สยองก็ต้องมีความลึกลับซับซ้อนอะไรอย่างแน่นอนเลยทีเดียว เพราะประเทศนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความเครียดสูงนะ ดังนั้นก็จะทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่เขาเรียกว่าเกิดจากความเครียดนั่นเองนะครับ แล้วเรื่องราวในวันนี้เนี่ยมันคือเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำงานเป็นคุณโสนั่นเองนะครับ คุณโสเนี่ยเพื่อนๆพอที่จะเข้าใจใช่ไหมว่ามันคืออะไร ก็คือผมจะไม่สามารถพูดได้นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะติดเหลือง แล้วเธอคนนี้นะครับมีชื่อว่า sada abe ทำงานเป็นคุณโสใช่ไหม แล้วทีนี้คือเธอเองเนี่ยไปพบปะกับลูกค้ามีอะไรกันกับลูกค้าจนกระทั่งวันหนึ่งได้พบรักกับลูกค้าคนหนึ่งนะครับ แล้วทั้งสองเนี่ยก็ได้ถูกคอชอบกันจนสุดท้ายเนี่ยก็ได้เกิดเรื่องราวอันน่ากลัวก็คือเธอเนี่ยทำให้ลูกค้าคนนี้ของเธอซึ่งเป็นคนรักของเธอนะครับเสียชีวิตและได้เจือนน้องชายของลูกค้าคนนี้พกติดตัวออกไปข้างนอกพกติดตัวไปช้อปปิ้งไปดูหนังไปทำกิจกรรมต่างๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฟังถึงตรงนี้เพื่อนๆรู้สึกว่ามันแปลกแล้วใช่ไหมแล้วก็น่ากลัวอีกด้วยดังนั้นเรื่องราวในวันนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปรอติดตามดูกันนะครับว่าเรื่องราวของเธอเนี่ยจะมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ แล้วด้วยความที่ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากๆเลยนะ ซึ่งมันก็น่าจะติดเหลืองแหละ แล้วถ้าเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วกัน เพราะว่าพอมันติดเหลืองก็รายได้ต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องลดลงไปอย่างแน่นอนเลยอ่ะแต่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วว่าอย่างน้อยก็มีคนเข้ามาดูกันเยอะๆเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามดูกันใหม่ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้านล่างนี้แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งช่องไว้แจ้งเตือนคลิป อี พี ต่อไปจากผม diamond phachara ด้วยนะครับ sada abe เกิดในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี หนึ่งเก เก้าศูนย์ห้า เธอคนนี้นะครับเกิดในตระกูลที่ถือว่าไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมากเรียกง่ายๆก็คือชนชั้นกลางนั่นเองนะครับเธอเองเนี่ยเป็นลูกคนที่เจ็ดจากพี่น้องทั้งหมดแปดคนแต่มาภายหลังเนี่ยพี่น้องของเธอก็ล้มป่วยจนเหลือรอดตอนโตเนี่ยเพียงแค่สี่คนเท่านั้นและเธอก็กลายมาเป็นน้องคนสุดท้ายไปโดยปริยายจากการที่พี่น้องของเธอเสียไปนะครับพ่อของเธอเนี่ยมีชื่อว่าชิเงโยชิอาเบะโดยทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตเสื่อทาทามิขายชิเงโยชิอาเบะมีพื้นเพมาจากจังหวัดชิบะตัวเขาเองเนี่ยถูกรับเลี้ยงมาโดยตระกูลอาเบะและได้รับธุรกิจเป็นมรดกตกทอดจากตระกูลนี้ตัวของชิเงโยชิเองทุกคนต่างรู้จักเขาในรูปลักษณ์ว่าเป็นคนซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาแต่ชอบเอาแต่ใจตัวเองและมีรสนิยมฟุ่มเฟือยส่วนคุณแม่ของซาดะเธอมีชื่อว่าคัตสึอาเบะเธอเป็นแม่ทั่วๆไปไม่ได้มีข้อบกพร่องหรือว่าปมอะไรนะครับแต่เธอเองมักจะให้ความสำคัญกับลูกคนเล็กนั่นก็คือซาดะนั่นเองและก็คอยตามใจให้กับเธออยู่เสมอตอนที่ซาดะอายุได้สิบห้าปีนะครับเธอได้ถูกคุณแม่เนี่ยส่งไปเรียนร้องเพลงแล้วก็ซามิเซนซามิเซนเนี่ยก็คือเครื่องดนตรีของญี่ปุ่นแบบสามสายที่ถูกดัดแปลงมาจากเครื่องดนตรีของจีนอีกทีหนึ่งและต้องใช้เล่นคู่กับปิกซึ่งเรียกว่าบาจิคล้ายๆกับกีตาร์นั่นเองนะครับซึ่งจากการที่เธอเรียนทั้งสองอย่างนี้มานะครับทำให้ตั้งแต่ในวัยเด็กเองเนี่ยเธอชื่นชอบเหล่าเกอิชาที่จะทำกิจกรรมคล้ายๆกันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วเกอิชาเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับผู้หญิงที่จะคอยมาให้ความบันเทิงต่างๆกับผู้ชายในยุคนั้นซึ่งการจะเป็นได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะครับต้องฝึกฝนกันตั้งแต่เด็กๆฝึกร้องเพลงรำเล่นดนตรีและศิลปะแขนงต่างๆแต่จะไม่ได้ขายบริการอย่างที่พวกเราเข้าใจกันกลับมาที่ชีวิตของซาดะนะครับซาดะเนี่ยด้วยความที่เธอเนี่ยชื่นชอบการที่จะเป็นเกอิชาเพราะอยากที่จะดูมีความสวยงามเหมือนกับเกอิชาอยากโด่งดังและทำเงินเหมือนเหล่าเกอิชาพวกนั้นนะครับจึงได้พยายามหาทางเข้าสู่วงการให้ได้ตามปรารถนาของเธอแต่ในระหว่างนั้นเธอก็เริ่มไปเที่ยวกับเพื่อนๆตามประสาวัยรุ่นที่รักอิสระทั่วๆไปจนมาวันหนึ่งเธอถูกเพื่อนชายที่พาไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยข่มขืนนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเธอเนี่ยรู้สึกติดใจในเรื่องอย่างว่าและกลายเป็นปล่อยตัวชอบหนีเที่ยวไปกับผู้ชายเรื่อยไปจนสุดท้ายเธอก็ได้เกเรและทำให้พ่อแม่รับไม่ได้และหมดความอดทนในที่สุดนะครับประกอบกับในช่วงเวลานั้นครอบครัวของเธอเนี่ยประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักเลยทีเดียวจึงได้ตัดสินใจขายซาดะให้กับบ้านเกอิชาในเมืองโยโกฮาม่าในปี หนึ่งเก้ ก้าสองสอง ซึ่งจากเหตุการณ์นี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะดูเป็นการลงโทษซาดะโดยพ่อและแม่นะครับแต่จริงๆแล้วมันคือการ win-win กันทั้งสองฝ่ายเพราะฝั่งพ่อแม่เนี่ยก็ได้เงินมาหมุนใช้จากการขายซาดะให้กับบ้านเกอิชาส่วนทางฝั่งซาดะเองเนี่ยเธอก็อยากจะเป็นเกอิชาอยู่แล้วและโทดะอาเบะพี่สาวคนโตเนี่ยก็ยังยืนยันอีกว่าซาดะเองเนี่ยพยายามดิ้นรนจะไปเป็นเกอิชาให้ได้ในทุกๆวันอยู่แล้วนั่นจึงทำให้ผลลัพธ์จากเหตุการณ์นี้ไม่มีใครผิดหวังแม้แต่คนเดียวพอเมื่อซาดะได้เข้าไปเป็นเกอิชาตามความฝันแล้วเนี่ยที่นั่นกลับไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดการจะเป็นเกอิชาที่เป็นที่ยอมรับหรือว่าโด่งดังในสังคมได้เนี่ยจำเป็นจะต้องฝึกฝนอย่างหนักมาตั้งแต่เด็กไม่ใช่ว่าแค่เรียนรู้นิดๆหน่อยๆก็จะสามารถมาเป็นได้เธอก็เลยกลายไปเป็นแค่เกอิชาหางแถวทั่วๆไปเงินที่เธอหวังเป็นกอบเป็นกำจึงไม่สามารถหาได้ตามที่เธอต้องการนั่นจึงทำให้เธอแอบขายบริการเพื่อหาเงินเสริมซึ่งเกอิชาโดยทั่วไปเนี่ยจะไม่รับงานอย่างว่านอกจากเกอิชาเกรดต่ำเท่านั้นเธอจึงมีเรื่องอย่างว่ากับลูกค้าแบบนี้ไปจนเข้าสู่ปีที่ห้าของการเป็นเกอิชาและเธอก็ได้ติดโรคซิฟิลิสจากการไม่ดูแลตัวเองเพราะจริงๆแล้วถึงแม้ว่าการเป็นเกอิชาโดยทั่วๆไปเนี่ยจะไม่ได้มีเรื่องอย่างว่ากับลูกค้าแต่ก็จำเป็นจะต้องมีการตรวจร่างกายและดูแลร่างกายให้เหมาะสมอยู่อย่างเป็นประจำซึ่งพอเธอมาติดโรคอะไรแบบนี้เนี่ยเธอจึงจำเป็นจะต้องลาออกออกมาและไปสมัครทำงานเป็นคุณโสแทนนะครับในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ เนี่ยซาดะได้ไปทำงานในซ่องย่านโทบิตะซ่องนี้เนี่ยเป็นซ่องที่มีชื่อเสียงของเมืองโอซาก้าซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยการที่จะเป็นคุณโสได้นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองประเภทด้วยกันคือแบบที่มีใบอนุญาตในการค้าบริการกับแบบเถื่อนที่ไม่ต้องมีใบขออนุญาตแต่ซาดะเองนะครับได้รับอนุญาตให้ค้าแบบถูกกฎหมายในซ่องที่นั่นนั่นเองแต่พอซาดะเธอทำงานที่นี่ได้ไม่นานนะครับเธอก็เริ่มทำตัวมีปัญหาเพราะชอบขโมยเงินลูกค้าอยู่บ่อยๆและได้มีการพยายามหนีออกจากซ่องแต่ก็โดนจับได้อยู่บ่อยครั้งจนสุดท้ายเธอสามารถหนีออกจากซ่องได้สำเร็จและได้ไปเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารแต่ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะเงินจากอาชีพเด็กเสิร์ฟเนี่ยมันได้น้อยมากถ้าเทียบกับอาชีพคุณโสที่เธอเคยรับอยู่เธอจึงได้หันกลับมาเป็นคุณโสแบบเถื่อนที่ไร้ใบอนุญาตซึ่งข้อดีเดียวของการได้ทำในรูปแบบนี้ก็คือเงินจะผ่านมือเธอแค่คนเดียวไม่ต้องผ่านซ่องและไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆให้กับการที่เป็นคุณโสแบบมีนายหน้าจากซ่องนั่นเองนะครับแล้วพอมาในเดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าสามสาม คุณแม่ของซาดะเนี่ยเธอได้เสียชีวิตลงซึ่งนั่นเองนะครับทำให้เธอต้องเดินทางกลับไปยังที่โตเกียวเพื่อเยี่ยมคุณพ่อแล้วก็ไปเยี่ยมหลุมศพของคุณแม่ แล้วเธอก็ได้ย้ายงานมาเป็นคุณโสที่โตเกียวแทนคือเรียกได้ว่าหลังจากที่เข้าสู่วงการนี้ได้แล้วเนี่ยเธอติดใจในการหาเงินได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับก็เลยย้ายกลับมาทำที่โตเกียวแทนแล้วพอมาในปีถัดมาเนี่ยคุณพ่อเธอก็มาเสียชีวิตลงอีกในช่วงที่เธอมาทำงานที่นี่นะครับด้วยความที่อาชีพนี้เนี่ยคู่แข่งมันก็เยอะประกอบกับเป็นเมืองที่มีผู้คนอยู่อย่างมากมายอย่างโตเกียวแล้วเนี่ยจึงทำให้รายได้ของเธอก็ไม่ได้มากมายอะไรนักเธอจึงเริ่มเข้าสู่การเป็นเมียน้อยของคนอื่นจากการจับลูกค้าที่มาใช้บริการของเธอเองนะครับแล้วพอมาในเดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าสามสี่ ซาดะเนี่ยถูกตำรวจจับในการบุกทลายซ่องเถื่อนที่เธอทำงานอยู่คินโนสุเกะคาซาฮาระเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าของซ่องเถื่อนแห่งนี้นะครับได้พยายามช่วยทำเรื่องประกันตัวสาวๆที่อยู่ในซ่องออกมาซึ่งในนั้นเนี่ยรวมถึงซาดะอยู่ด้วยหลังจากนั้นเนี่ยทำให้ทั้งคู่ได้มีโอกาสรู้จักกันและได้มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งซึ่งนายคิโนสุเกะเองเนี่ยก็ได้ติดใจลีลาของซาดะเป็นอย่างมากเลยทีเดียวถึงขนาดไปเอ่ยปากชมกับคนอื่นว่าเธอเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและเปี่ยมไปด้วยพลังอย่างแท้จริงเธอไม่เพียงพอกับการมีอะไรกันเพียงแค่สองหรือสามครั้งต่อคืนเธอต้องการมากกว่านั้นอยู่เสมอซึ่งจากตรงนี้เองนะครับคือสิ่งที่คิโนสุเกะเนี่ยเอ่ยปากชมซาดะอย่างภาคภูมิใจเลยทีเดียวฟังจากเสียงดูก็น่าจะรู้นะครับแต่เรื่องราวความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีดีอยู่เสมอไปนะครับเมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์การทำเรื่องอย่างว่าอย่างหนักหน่วงเนี่ยทำให้นายคิโนสุเกะกลับเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วแล้วก็อ่อนล้าเป็นอย่างมากแต่ไม่ใช่กับซาดะเธอรู้สึกโหยหาเรื่องอย่างว่าอยู่ตลอดเวลาประกอบกับเรื่องที่จริงๆแล้วเนี่ยคิโนสุเกะเขามีภรรยาอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนั่นก็หมายความว่าซาดะเองเธอก็คือเมียน้อยนั่นเองนะครับซาดะนะครับเธอจึงพยายามขอร้องให้คิโนสุเกะเลิกกับภรรยามาคบกับตัวเองแล้วก็มาแต่งงานกับเธอนะครับแต่นายคิโนสุเกะเนี่ยก็ได้ปฏิเสธและขอให้เธอเนี่ยมาเป็นเมียน้อยต่อไปแล้วพอเธอคิดจะไปมีคนรักใหม่ที่เป็นตัวเป็นตนเหมือนกับคนอื่นไม่อยากจะเป็นและเมียน้อยเนี่ยนายคิโนสุเกะก็มาห้ามไม่ยอมปล่อยเธอไปอีกนั่นเองนะครับจึงทำให้สุดท้ายทั้งสองคนจึงไปต่อกันไม่รอดและได้แยกทางกันไปส่วนซาดะนะครับก็ได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองนางโงย่าแทนแล้วพอมาในปี หนึ่งเก้าสามห้า นะครับเธอที่ตอนนี้เนี่ยย้ายมาอยู่ที่นางโงย่าแล้วก็ได้ตัดสินใจอำลาวงการของคุณโสเนี่ยอย่างจริงๆจังๆและได้สมัครมาเป็นแม่บ้านอยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับซึ่งพอเธอทำงานได้ไม่นานเนี่ยเธอก็ได้ไปมีอะไรกันกับลูกค้าที่มาใช้บริการที่นั่นอยู่เป็นประจำชื่อว่านายโกโรโอมิยะนายธนาคารหรือว่าศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงณเมืองนางโงย่านะครับแล้วทั้งคู่จึงสานสัมพันธ์กันต่ออยู่แบบนี้เรื่อยไปแต่ไม่นานเนี่ยเจ้าของร้านก็จับได้ว่าเธอเนี่ยมีอะไรกันกับลูกค้าหรือก็คือนายโกโร่นะครับจึงได้ไล่เธอออกเพราะผิดกฎของร้านนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเธอจึงได้ย้ายกลับมาอยู่ที่เมืองโตเกียวแล้วจึงมุ่งหน้าหางานทำเพื่อประทังชีวิตไปเรื่อยๆแล้วจู่ๆมาวันหนึ่งเธอก็ดันมาพบกับนายโกโร่โดยบังเอิญอีกครั้งเขาจึงได้แนะนำให้เธอเปิดร้านอาหารเล็กๆเพื่อจะได้มีเงินอย่างที่เธอตั้งใจไว้ตั้งแต่เด็กๆนะครับนายโกโร่เนี่ยบอกกับเธอว่าการที่เธอจะเปิดร้านได้เนี่ยอย่างน้อยเธอต้องมีประสบการณ์ในการทำงานในร้านอาหารซะก่อนนั่นจึงทำให้เธอไปสมัครงานเป็นผู้ช่วยในร้านอาหารของนายคิชิโชอิชิดะอิชิดะเองเนี่ยเขาเป็นชายอายุประมาณสี่สิบปีหรือว่าเป็นชายวัยกลางคนทั่วๆไปนะครับแต่เขาเองเนี่ยชอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลูกน้องที่ทำงานในร้านของเขาเองจากตรงนี้เนี่ยนิสัยของเขาเองนะครับที่ทำให้ซาดะเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกนายอิชิดะเนี่ยจัดการแต่ตัวซาดะเองเนี่ยเธอก็ชอบนายอิชิดะอยู่เหมือนกันนั่นจึงทำให้งานนี้เนี่ยต่างคนต่างก็ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับทั้งคู่เนี่ยแอบมีอะไรกันแบบนี้อยู่ตลอดนัดกันไปเข้าโรงแรมม่านรูดทุกครั้งที่มีเวลาว่างทั้งคู่เนี่ยมักจะมีอะไรกันแบบข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวบางครั้งเนี่ยก็จ้างเกอิชามาในห้องเพื่อให้มาขับกล่อมบทเพลงเพิ่มบรรยากาศขณะที่มีอะไรกันแต่ต่อมาทั้งคู่ก็เริ่มเล่นอะไรแผลงๆหรือว่าเล่นพิเรนในการทำเรื่องอย่างว่านะครับอิชิดะเนี่ยเขาชอบให้ซาดะเอาสายรัดเอวของชุดเธอนะครับมารัดคอของเขาในช่วงเวลาที่มีอะไรกันแล้วยิ่งตอนที่ใกล้จะสำเร็จเนี่ยเขาก็สั่งให้เธอเนี่ยรัดแน่นขึ้นแล้วก็ผ่อนรัดแน่นขึ้นแล้วก็ผ่อนสลับไปสลับมาจนกระทั่งเขาสำเร็จนะครับซึ่งสิ่งนี้เองเนี่ยทำให้ทั้งคู่ต่างตื่นเต้นและสนุกกับจุดที่อันตรายจนถึงแก่ชีวิตด้วยกันเองนะครับความสัมพันธ์และความรู้สึกที่ซาดะเองเนี่ยมีต่ออิชิดะเธอรู้ดีว่าเธอตกหลุมรักเขาจนโงหัวไม่ขึ้นและสิ่งที่เธอรู้ได้ว่าเป็นกำแพงของความรักระหว่างเธอกับเขานั่นก็คืออิชิดะเนี่ยเขามีภรรยาอยู่แล้วและเธอก็เป็นเมียน้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วตัวเธอเองเนี่ยก็รักและหึงหวงเขาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแต่ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็คือความรักที่เธอมีต่ออิชิดะเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นกลับกันทางฝ่ายชายเนี่ยคิดกับเธอเพียงแค่เรื่องอย่างว่าเท่านั้นจึงมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่นไปด้วยโดยไม่ได้สนใจความรู้สึกของซาดะเลยแม้แต่น้อยด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เธอเริ่มตกอยู่ในภาวะของความเครียดและเริ่มติดเหล้าอย่างหนักบางครั้งเนี่ยเธอก็พยายามจะห้ามอิชิดะไปหาผู้หญิงคนอื่นแต่เขาเองก็ไม่เคยฟังนั่นจึงทำให้เธอเนี่ยเริ่มที่จะขู่ฆ่าเขาแต่เขากลับมองว่าเธอล้อเล่นจึงไม่ได้สนใจอะไรนะครับแล้วพอมาในวันที่ สิบหก พฤษภาคมปี หนึ่งเก้าสามหก ทั้งคู่เนี่ยก็ได้นัดกันไปทำเรื่องอย่างว่ากันตามปกติที่โรงแรมม่านรูดในย่านโอกุทั้งคู่ก็เริ่มมีอะไรกันด้วยวิธีการพิสดารจากการรัดคอนายอิชิดะเหมือนเคยครั้งนี้เนี่ยเธอรัดคออิชิดะแรงเกินไปจึงทำให้อิชิดะเนี่ยเจ็บปวดบริเวณคอที่ถูกรัดหลังจากเสร็จกิจกรรมนี้แล้วเขาจึงนำเอายาแก้ปวดมากินหลายสิบเม็ดเพื่อบรรเทาปวดจากการที่โดนรัดคอแต่ในตอนนั้นไม่รู้ว่าด้วยอาการเมายาหรือว่าอะไรเขาได้พูดกับเธอว่า เมื่อผมนอนหลับไปแล้วคุณจะไม่เอาเชือกมารัดคอผมอีกใช่ไหมแต่ถ้าคุณลงมือทำไปแล้วแล้วก็อย่าหยุดเพราะถ้าคุณหยุดมันจะทำให้ผมเจ็บปวดและก็ทรมานในเช้าวันถัดมาขณะที่อิชิดะกำลังหลับอยู่ซาดะก็ได้ใช้สายรัดเอวอันเดิมมารัดคอของนายอิชิดะจนสิ้นใจขณะที่เขานอนหลับอยู่หลังจากนั้นเธอก็ได้เอามีดมาเฉือนเจ้าดัมโบ้ของนายอิชิดะออกแล้วเอาปกนิตยสารมาห่อเอาไว้แล้วก็ได้เอาเลือดของนายอิชิดะเนี่ยมาเขียนบนต้นขาซ้ายเป็นชื่อของเขาและเธอแล้วก็มีคำว่าอยู่ด้วยกันหลังจากนั้นเธอก็ได้เอามีดมาเขียนชื่อของเธอคำว่าซาดะเนี่ยลงบนแขนซ้ายของเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็ได้หนีออกไปจากโรงแรมตอน แปดโมงเช้าของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมโดยได้กำชับกับพนักงานโรงแรมว่าอย่าเข้าไปรบกวนเวลาที่พักผ่อนของนายอิชิดะเด็ดขาดแล้วก็ออกไปจากที่นั่นพร้อมกับเจ้าดัมโบ้ของนายอิชิดะซึ่งกว่าที่พนักงานโรงแรมจะเข้าไปพบกับร่างของนายอิชิดะในเวลาต่อมาเนี่ยในตอนนี้นายอิชิดะก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วแล้วก็สูญเสียเจ้าดัมโบ้ของเขาไปอีกด้วยตำรวจจึงเข้ามาทำการสืบสวนหาคนร้ายในคดีนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยในการสอบสวนของคดีนี้เพราะว่าเธอเนี่ยทิ้งชื่อของเธอเอาไว้บนตัวของนายอิชิดะเต็มไปหมดเลยทีเดียวผ่านไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมตำรวจเนี่ยจึงได้บุกไปหาเธอถึงห้องพักย่านชินากาวะในเมืองโตเกียวนะครับแล้วทันทีที่ตำรวจเนี่ยเปิดประตูออกมาเนี่ยก็พบกับเธออยู่ภายในห้องนะครับแล้วเธอเองก็บอกว่าเธอเองนี่แหละคือ sada abe คนที่ลงมือกับอิชิดะพร้อมกับโชว์เจ้าดัมโบ้ของอิชิดะให้กับตำรวจดูเพื่อแสดงหลักฐานว่าเธอเนี่ยเป็นคนลงมือทำนั่นจึงทำให้เธอต้องถูกตำรวจจับกุมอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับซาดะถูกจับกุมข้อหาฆาตกรรมพร้อมหลักฐานเป็นเจ้าดัมโบ้ของนายอิชิดะและได้ยอมรับสารภาพทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ไร้วี่แววของความหวาดกลัวเธอเนี่ยบอกกับตำรวจว่าเธอพกดัมโบ้ติดตัวในชุดกิโมโนของเธออยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตอนที่ออกไปช้อปปิ้งไปดูหนังแม้กระทั่งเอาไปใส่ปากตัวเองเล่นหรือเอาไปใช้สำเร็จตัวเองถึงแม้ว่ามันจะเหี่ยวแห้งแล้วก็ตามตำรวจจึงได้ถามเธอว่าทำไมถึงต้องตัดเจ้าดัมโบ้ของอิชิดะมาด้วยเธอก็เลยให้เหตุผลกับทางตำรวจว่ามันคงจะพกลำบากถ้าเขาจะต้องตัดหัวหรือว่าอวัยวะส่วนอื่นๆมาและอีกอย่างหนึ่งอวัยวะชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่เธอชอบที่สุดของนายอิชิดะและมันก็ยังช่วยรำลึกถึงความรักที่เธอมีต่ออิชิดะอีกด้วยแล้วเธอก็ได้บอกกับทางตำรวจอีกว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยวางแผนที่จะฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดหน้าผาในภูเขาอิโคมะพร้อมกับเจ้าดัมโบภายในหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ลงมือก่อเหตุแต่ทางตำรวจเนี่ยบุกมาจับเธอซะก่อนเธอจึงมอบตัวนะครับแล้วมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปี หนึ่งเเก้าสามหก การพิจารณาคดีของเธอในชั้นศาลเนี่ยเป็นไปอย่างง่ายดายเลยทีเดียว เพราะว่าเธอยอมรับทุกข้อกล่าวหา เพื่อหวังที่จะได้รับโทษประหารชีวิต เธอจะได้ไปใช้ชีวิตหลังความตายกับนายอิชิดะ แต่ทนายของเธอเองเนี่ยก็พยายามอ้างว่าเธอเป็นโรคจิตเพื่อหวังให้ศาลเนี่ยลดโทษให้กับเธอ ซึ่งผลจากการตัดสินถึงกับทำให้ทุกคนต้องตกอกตกใจจากเหตุการณ์นี้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าศาลเนี่ยตัดสินจำคุกเธอเพียงแค่ หก ปีเท่านั้น เหตุผลนั่นก็เป็นเพราะว่าศาลเนี่ยเล็งเห็นว่าเธอมีอาการทางจิต และการติดคุกเป็นระยะเวลา หก ปี น่าจะเพียงพอในการฟื้นฟูสภาวะจิตใจของเธอ ให้กลับไปเป็นชีวิตปกติเหมือนกับคนปกติทั่วๆไป เธอถูกส่งไปจำคุกที่สถานกักกันหญิงจังหวัดโทชิงิ ที่นั่นเธอเป็นนักโทษชั้นดีประพฤติตัวดี จึงทำให้เธอได้รับการปล่อยตัวในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่เธอตัดเจ้าดัมโบ้ของอิชิดะเมื่อ ห้า ปีก่อนพอดีเลยทีเดียว หลังจากที่ซาดะพ้นโทษเธอก็ได้เปลี่ยนชื่อเพื่อเริ่มต้นชีวิตของเธอใหม่ แต่สังคมญี่ปุ่นก็ไม่ได้ลืมสิ่งที่เธอทำเอาไว้ สังคมยังคงมองว่าเธอนั้นเป็นคนโรคจิตทำให้บั้นปลายชีวิตของเธอเนี่ยลำบากมากเลยทีเดียว ไม่ว่าเธอจะไปทำงานที่ไหน เมื่อคนรู้ประวัติของเธอก็ไล่เธอออกอยู่ตลอด มีหนำซ้ำประวัติของเธอก็ถูกนำไปเขียนหนังสือทั้งๆที่เธอก็ไม่ได้อนุญาตใดๆด้วยซ้ำ จึงทำให้มีแต่คนล้อเลียนเธอ แม้แต่ญาติและครอบครัวก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเธอ จนในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซาดะเธอก็ได้หายสาบสูญไปจากสังคม เรื่องราวของเธอก็ได้เลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ บางก็ว่าเธอได้เปลี่ยนชื่อแล้วก็แต่งงานใหม่แต่ก็ได้หย่าร้างกับสามีเมื่อสามีได้รู้ความจริง บางก็ว่าเธอฆ่าตัวตายไปแล้ว ในขณะที่บางคนพบเห็นว่าเธอเนี่ยไปบวชชีในวัดแห่งหนึ่งในแถบคันไซ ส่วนเจ้าดัมโบ้ของอิชิดะเนี่ยก็ได้ถูกเก็บรักษาไว้ที่มหาวิทยาลัยกรุงโตเกียวในพิพิธภัณฑ์โรงเรียนเวชศาสตร์ แต่หลังจากที่จบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเจ้าดัมโบ้ของนายอิชิดะก็ได้หายไป และไม่มีใครพบเห็นมันอีกเลยจนกระทั่งปัจจุบัน หลายปีผ่านไปสังคมญี่ปุ่นก็เริ่มเปิดกว้างมากขึ้นเรื่องราวของซาดะไม่ได้ถูกสังคมประณามอีกต่อไป แต่เธอกลับได้รับการชื่นชมในหน้าประวัติศาสตร์ประหนึ่งวีรสตรี ซึ่งเธอได้กลายเป็นสัญลักษณ์ขบฏที่ผู้หญิงญี่ปุ่นจำนวนมากอยากจะเป็นเช่นเธอ เพราะว่าสังคมญี่ปุ่นในสมัยนั้นเนี่ยผู้หญิงเนี่ยตกอยู่ภายใต้ผู้ชายที่เป็นผู้นำมาโดยตลอดนั่นเองนะครับ จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ sada abe เรื่องราวที่สุดแสนจะประหลาดสยอง แล้วก็มีความน่าเศร้าเป็นอย่างมากเลยที่เธอเนี่ยจะต้องอาภัพรักจากคนรักของเธอทุกๆครั้งไป จนกระทั่งมาทำให้เธอเนี่ยก่อคดีอันสะเทือนขวัญของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเรื่องราวของเธอเองเนี่ยนะเป็นเรื่องราวที่ทำให้ส่งผลต่อวัฒนธรรมและวรรณกรรมต่างๆของญี่ปุ่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นละครหนังภาพวาดต่างๆนะครับเรื่องราวที่น่าสยองขวัญและทำให้ศิลปินต่างๆเนี่ยนำเรื่องราวของเธอมาถ่ายทอดออกมาผ่านช่องทางเหล่านี้นะครับส่วนภาพยนตร์ที่มีอิทธิพลมาจากเธอนะครับมีชื่อเรื่องว่า The Realm of Sense นะครับถูกฉายออกมาในปี หนึ่ง งเก้าเจ็ดหก หรือว่าหลังจากที่เธอเนี่ยติดคุกออกมาแล้วนะครับแล้วก็เรื่องราวฉากต่างๆของเรื่องนี้เนี่ยจะมีความแบบสยดสยองน่ากลัวและฉากความสัมพันธ์ต่างๆที่เรียกได้ว่าช็อกคนดูเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับถือว่าต้องถูกแบนในหลายๆประเทศเลยทีเดียวทำให้มันก็อาจจะหาดูยากสักนิดนึงนะเพื่อนๆก็ลองไปหาดูกันได้นะสำหรับหนังเรื่อง The Realm of Sense ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ซึ่งถือว่าเก่ามากๆเลยทีเดียวก็ลองไปหากันดูนะครับแล้วใครที่ดูมาแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างนี้ได้นะครับสุดท้ายนี้เนี่ย Sada Abe เธอเองก็เลยกลายเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวที่ส่งผลต่อวัฒนธรรมและสิ่งต่างๆสังคมรวมไปถึงนู่นนี่นั่นที่ผู้หญิงมีต่อผู้ชายต่างๆในประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวและก็ถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วมีความคิดเห็นอะไรยังไงกับเรื่องราวของเธอคนนี้ Sada Abe เนี่ยเรื่องราวเป็นแบบนี้อาจจะเกิดจากเป็นเพราะว่าเธออาภัพรักมาเป็นอย่างมากแล้วก็ส่งผลต่อจิตใจของเธอเนี่ยก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ที่ด้านล่างนี้นะครับแล้วใครที่อยากจะดูคลิปอะไรใน อี พี ต่อไปก็คอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างนี้นะครับแล้วเอาไว้เดี๋ยวคลิป อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวไหนก็สามารถมารอติดตามชมกันได้เลยใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วรอติดตามด้วยส่วนใครที่ donate มาใน อี พี ที่แล้วผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับแล้วถ้าใครที่สนใจอยากจะ donate ให้กำลังใจผมใน อี พี นี้ก็สามารถ donate ผ่านช่องทางในรายละเอียดด้านล่างนี้ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนจะรู้ว่าถ้าคลิปในเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมแบบเนี้ยผมจะติดเหลืองและทำให้รายได้เนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะดังนั้นตรงนี้ก็ใครที่สนใจอยากจะ donate เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ช่องพร้อมกับทีมงานเนี่ยก็สามารถ donate ผ่านช่องทางรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็สำหรับวันนี้ลึกลับจับมาเล่า อี พี ที่หกสิบแปดต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับผมจะพยายามทำออกมาให้บ่อยๆหน่อยแล้วกันเพื่อนๆจะได้มีอะไรรอติดตามดูกันในทุกๆอาทิตย์แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ